มาดูงานวิจัยนะครับจากมหาวิทยาลัยนเรศวรในประเทศไทยเรากันบ้างดีกว่านะครับที่ล่าสุดได้มีการนำเอากากกาแฟเหลือทิ้งมาต่อยอดเป็นพลาสติกย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับโดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า NU Bio Bags นั่นเองนะครับจนได้กลายเป็นบรรจุภัณฑ์ทางเลือกสำหรับผู้ที่มีใจรักสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะลดขยะให้กับโลกใบนี้กันนะครับซึ่งผู้ดูแลงานวิจัย NU Bio Bags นี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สรารัตน์มหาสรานนท์นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับก็ได้แรงบันดาลใจมาจากจำนวนขยะในอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับอย่างเช่นถุงดำที่ใช้ใส่กล้าไม้นะครับหลังจากที่เรานำเอาต้นไม้ลงดินไปปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วถุงดำเหล่านี้ก็จะกลายเป็นขยะที่ไร้ประโยชน์ถ้าเรากำจัดไม่ถูกวิธีก็จะสร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับก็เลยมีการนำมาทดลองเอากากกาแฟนะครับมาทำการวิจัยเพื่อที่จะให้กลายเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งการทดลองเบื้องต้นเนี่ยก็ได้นำเอากากกาแฟจากร้านคาเฟ่ต่างๆนี่แหละในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับซึ่งก็จัดว่าเป็นขยะเหลือทิ้งนะครับมาแปรรูปเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับโดยกากกาแฟนอกจากที่จะเอามาใช้เดี่ยวๆแล้วเนี่ยยังเอามาผสมกับ polyacrylic acid นะครับซึ่งสารนี้ก็ถือว่าเป็น สารที่มาจากกระบวนการหมักแป้งและน้ำตาลนะครับหลังจากที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วก็จะนำมาขึ้นรูปซึ่งพลาสติกที่ได้นี้ก็ถือว่าเป็นพลาสติกที่เป็นวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติปราศจากการใช้สารเคมีและสามารถที่จะย่อยสลายทางชีวภาพได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนอย่างใดเลยทีเดียวนะครับนอกจากที่จะนำเอาไปผลิตเป็นถุงเพาะกล้าไม้แล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังได้มีการนำเอาไปต่อยอดเป็นบรรจุภัณฑ์อื่นๆใส่ของใส่อาหารหรือใส่อุปกรณ์ต่างๆเนื่องจากสีธรรมชาติของพลาสติกที่ออกมาก็คือสีชานะครับจะสามารถช่วยในเรื่องของการกรองแสงได้อีกต่างหากด้วยและการนำมาใส่ในสินค้าทางเกษตรอย่างเช่นชาผลไม้อบแห้งเมล็ดพืชก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันในเรื่องของการรักษาคุณภาพนะครับทั้งการนำไปใส่อุปกรณ์ต่างๆซึ่งทางโครงการได้มีการร่วมมือกับโรงแรมต่างๆครับที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับที่จะมีนโยบายลดขยะในการนำไปใส่อุปกรณ์เครื่องใช้แทนการใช้พลาสติกธรรมดาทั่วไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยลดปัญหาในเรื่องของขยะพลาสติกให้กับทางโรงแรมได้อีกต่างหากด้วยครับ